สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง FragrancePhilia นะครับ EP นี้นะครับผมก็จะมารีวิวน้ำหอมจากแบรนด์ Bvlgari นะครับ ก็น้ำหอมในคอลเลกชันนี้นะครับ คือเป็นคอลเลกชันที่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังมีบางส่วนที่ยังเก็บตกยังหลงเหลืออยู่นะครับ ก็ถือว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่เป็น part 2ละกันนะครับ ก็น้ำหอมในวันนี้จะมารีวิวนะครับ ก็คือเป็นน้ำหอมที่อยู่ในคอลเลกชันของ Omnia นะครับของ Bvlgari เนาะตัวก่อนหน้านี้นะครับที่ผมรีวิวไปเนาะคลิปก่อนหน้าเนี่ยจะเป็นคลิปที่รีวิวกลิ่นของ Omnia Amethyst ตัวสีม่วงนะครับแล้วก็จะมี Omnia Crystalline ตัวสีเงินนะครับแล้วก็มีตัวที่เป็น Limited Edition นะครับที่เป็นออกแนวสีรุ้งตัวนั้นนะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ผมเพิ่งได้มานะครับหลังจากไปตามเก็บ 3 ตัวที่แล้วเนาะตัวนี้เนี่ยจะเป็นไซส์ที่ใหญ่ขึ้นมานะครับ จะเป็นกลิ่นที่อาจจะไม่ได้รับความนิยมเท่ากับ3ตัวแรกที่รีวิวไปอะเนาะแต่ว่าก็ถือว่าเป็นกลิ่นที่หอมละกันนะครับก็ทั้งหมดมีอยู่ 3 กลิ่นเหมือนกันนะครับที่จะมารีวิวในวันนี้ ตัวแรกนะครับก็คือตัว Omnia แดงนะครับตัวนี้เนี่ยชื่อรุ่นว่า Omnia Coral นะครับต่อมานะครับตัวสีเขียว ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ค่อนข้างหายากในปัจจุบันนิดนึงนะตัวนี้นะครับชื่อรุ่นว่า Omnia Paraiba นะครับ ต่อมานะครับตัวสีชมพูครับตัวนี้เนี่ยก็เป็นกลิ่นที่หอมอีกเหมือนกันนะครับตัวนี้นะครับชื่อรุ่นว่า Omnia Pink Sapphire เนาะ สามตัวนี้ก็เป็น EDT เหมือนกันนะครับคือคอลเลกชันของ Omnia เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น EDT หมดเลยนะครับ ก็ที่จริงเนี่ยมันจะมีอีก 2 ตัวนะครับที่ คือมันก็ยังพอหาได้อยู่แต่คืออาจจะหาค่อนข้างยากนิดนึงนั่นก็คือตัว Omnia สีเหลืองนะครับก็คือ Omnia Citrine หรือยังไงเนี่ยถ้าผมจำผิดก็ขออภัยด้วยนะแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งคือสีส้มครับก็คือ Omnia Indian Granade ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะขอรีวิวจากตัวสีแดงก่อนละกันนะครับตัวนี้ชื่อรุ่นว่า Omnia Coral นะครับ Coral ก็คือเป็นออกแนวปะการังประมาณนี้นะครับ ตัวนี้นะครับในข้อมูลบอกเอาไว้ว่าเปิดตัวเมื่อปี 2012 นะ Perfumer ก็คือคุณอัลเบโต โมคิล่านะครับ ต่อมาใน top note นะครับตัวนี้มีเบอร์กามอตแล้วก็มีโกจิเบอรี่นะครับก็ภาษาไทยเราบ้านๆเราเรียกว่าเมล็ดเก๋ากี้เนาะที่มันจะอยู่ใน เครื่องตุ๋นยาจีนนะครับเป็นเม็ดแดงๆยาวๆลีๆหน่อย เล็กๆอ่ะนะ ต่อมานะครับ middle note ก็จะมี pomegranate ครับก็คือทับทิมมี hibiscus ก็คือดอกชบาแล้วก็ water lily ก็คือเป็นดอกบัวกินสายเนาะส่วนใน base note นะครับตัวนี้มี musk กับ Virginia cedar นะครับอันที่จริงเนี่ยผมรู้สึกว่าในคอลเลคชันนี้เนี่ย หอมหลายกลิ่นนะครับแต่คือกลิ่นที่นิยมส่วนใหญ่จะเป็น Omnia ม่วงใช่ไหมตัว Amethyst เนาะ ตัวนี้ครับเปิดมาเนี่ยผมจะได้กลิ่นของความเป็นออกแนวเบอร์รี่นะครับ คือในที่นี้เนี่ยน่าจะเป็นกลิ่นของโกจิเบอร์รี่ครับ คือโกจิเบอร์รี่เนี่ย มันจะเป็นเบอร์รี่ที่กลิ่นจะค่อนข้างนิ่งนิดนึงครับ จะไม่ได้ดูฉูดฉาด ไม่ได้แบบออกแนวเปรี้ยวอมหวานเหมือนพวกตระกูลเบอร์รี่อื่นๆ เช่นพวกสตรอเบอรี่ ราสเบอร์รี่ แบล็คเบอร์รี่อะไรขนาดนั้นนะ จะเป็น เบอร์รี่ที่มีความออกแนว milky tone ครับ ออกแนวนมๆหน่อยนะ คือถ้านึกถึงกลิ่นโกจิเบอร์รี่ไม่ออกเนี่ย คุณผู้ชมลองนึกถึงน้ำหอมของโค้ชที่ผมเคยรีวิวไปนะครับ ชื่อว่า Coach Floral Blush นะครับ ตัวออกแนวสีชมพูชมพูหน่อยอะตัวนั้นจะมีกลิ่นของโกจิเบอร์รี่อยู่นะครับ แล้วก็โกจิเบอร์รี่เนี่ยจะมีความ เป็นแบบนี้แหละครับ คล้ายๆกับตัวนี้เลยนะ คือดมแล้วเนี่ยเราจะรู้ว่ามันเป็นกลิ่นของโกจิเบอร์รี่นะครับ ส่วนเบอร์กามอตเนี่ยช่วงเปิดเนี่ยผมกลับไม่ได้รู้สึกนะ ไม่ได้รู้สึกแบบความเปรี้ยวความเป็น citrus อะไรอะนะครับ จะออกแนวเป็นเบอร์รี่ซะมากกว่า จากนั้นเนี่ยผมจะได้กลิ่นของทับทิมครับ ทับทิมเนี่ยจะเป็นผลไม้ที่ให้ความหวานเนอะเวลามาอยู่ในรสน้ำหอมเนี่ยมันจะค่อนข้างฉ่ำนะครับ จะ juicy แต่ตัวนี้ไม่ได้หวานมากครับ แล้วก็ไม่ได้ juicy เท่าไหร่ ก็หลังจากนั้นเนี่ยผมจะได้กลิ่นของ ความเป็นดอกชบาครับ ดอกชบาเนี่ยมันเป็นกลิ่นดอกไม้ที่ถ้าคุณผู้ชมบางคนเนี่ยอาจจะไม่เคยได้กลิ่นใช่ไหม คือปกติเนี่ยผมก็ไม่เคยได้กลิ่นของมันนะ แต่คือพอดมน้ำหอมไปนานๆเนี่ยโน้ตที่มีดอกชบาเนี่ยผมกลับรู้สึกว่า กลิ่นมันจะค่อนข้าง ออกแนวเบาๆครับ เป็นดอกไม้สีแดงที่กลิ่นแบบ soft ๆอ่ะ แล้วก็กลิ่นจะไม่ค่อยชัดเจน แต่คือเราพอเราดมเนี่ย เราจะรู้ว่าเนี่ยมันคือกลิ่นดอกชบา มันเป็นกลิ่นดอกที่ hard to describe อะครับ คือยากที่จะอธิบายอะแล้วก็ในข้อมูลเองเนี่ยเขาบอกว่าดอกชบาเนี่ยมันจะมีกลิ่นของความเป็นออกแนว musky เนาะ กลิ่นแบบมีความเป็นมัสอะไรประมาณนี้แฝงเข้ามาด้วยนะครับ ตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นกลิ่นที่ หวานไหมก็มีความหวานนะครับ ออกแนวมีความ milky tone เบาๆ แต่ก็ไม่ได้ดูเข้มแล้วกัน เนื่องด้วยว่ามันเป็น EDT อะเนาะ กลิ่นมันก็อาจจะไม่ได้ดูชัดเจน หรือว่าไม่ได้ดูหนักแน่นอะไรเท่าไหร่นะครับ ความเป็น woody ในที่นี้เนี่ยก็มาอ่อนๆครับ มาจางๆ ไม่ได้เป็น woody หนักๆ เหมือนในน้ำหอมผู้ชายอะนะ ถ้าคุณผู้ชมชอบกลิ่นของความเป็น Coach Floral Blush ตัวที่มีกลิ่นของโกจิเบอรี่อ่ะ คุณผู้ชมก็อาจจะชอบกลิ่นนี้นะ เพราะว่ากลิ่นเนี่ยมันมีความเป็นออกแนวแบบ คล้ายๆกันนะครับ มีความออกแนว milky tone เนาะอย่างที่บอกนมๆเบาๆ แล้วก็ คำว่า Coral เนี่ยชื่อรุ่นเขาบอกว่าเป็น Coral คือปะการังอะถ้าแปลเป็นภาษาไทยอะนะครับ แต่คือผมกลับรู้สึกว่ากลิ่นมันเนี่ยก็ไม่ได้สื่อถึงปะการังอะไรอะคือผมก็ไม่รู้ว่าปะการังเนี่ย มันเป็นกลิ่นออกแนวแบบไหน แต่คือเขาน่าจะสื่อถึงความเป็นทะเลนะครับ ความออกแนวแบบเหมือนเป็นดอกไม้แห่งทะเลประมาณนี้ เพราะว่ากลิ่นของความเป็นฮีบิสกัสเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยตัวดอกชบาเนี่ยมันจะเป็นดอกไม้ที่ represent ถึงความเป็นทะเล ถ้าอยู่ในโน้ตของน้ำหอมนะ จะเป็นออกแนวแบบดอกชบาเนี่ยเราจะนึกถึงพวกเกาะฮาวายอะไรประมาณนี้นะครับ เกาะที่เป็นออกแนวแบบเป็น เกาะเมืองร้อนอะที่เป็นเวลาเราไปเที่ยวจะไปเที่ยวทะเลแบบแถบหน้าร้อนอะไรประมาณนี้แล้วก็ใส่เสื้อฮาวายลายดอกไม้ลายดอกชบาอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยดอกชบาเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยสังเกตอยู่อย่างหนึ่งคือมักจะอยู่ในโทนน้ำหอมที่ออกแนวแบบไปทาง ทะเลออกแนวแบบ beach มีความเป็นออกแนวชายหาดอะไรทำนองนั้นนะครับ ก็หอมดีนะครับตัวนี้เนาะแต่คือในตระกูล Omnia เนี่ยกลิ่นเขาก็ไม่ได้ดูแบบแรงอะไรมากมายแล้วก็ไม่ดูฟุ้งมากนะครับจะออกแนวแบบเป็น skin scent คือกลิ่นเนี่ยอาจจะต้องดมในระยะประชิดเนาะถึงจะได้กลิ่นอะไรประมาณนี้นะครับต่อมานะครับตัวถัดมาก็คือตัวสีเขียวนะครับ ตัวนี้นะครับที่ผมบอกว่าเป็นตัวหายากเพราะว่าปัจจุบันนี้ไปเดินตามเคาน์เตอร์เนี่ยจะไม่เจอกลิ่นนี้แล้วนะครับตัวสีเขียว นะตัวนี้เนี่ยชื่อรุ่นว่า Omnia Paraiba นะครับ ตัวนี้นะครับในข้อมูลนะครับบอกไว้ว่าเปิดตัวเมื่อปี 2015 นะ Perfumer คือคนเดิมนะครับคือคุณอัลเบโต โมคิล่า ต่อมาใน Top Note นะครับตัวนี้มี Passion Fruit นะครับก็คือเสาวรสเนาะมี Bitter Orange นะครับก็คือเป็นส้มขม ต่อมาใน Middle Note ก็มี Passion Flower ก็คือเป็นดอกของ ผลเสาวรสนั่นแหละนะครับแล้วก็มีดอกการ์ดิเนียส่วน Base Note นะครับตัวนี้มี Cacao Pod ก็คือเป็นฝักโกโก้นะครับแล้วก็มี Vetiver นะ ตัวนี้เนี่ยก็เป็นกลิ่นที่ทำให้ผมนึกถึงกลิ่นทะเลเหมือนกันนะครับคือ มันมีความ fresh ครับความสดชื่นนะเป็นกลิ่นของความเป็น fruity แบบค่อนข้างสุดทางนิดนึงนะและเป็น fruity ที่สว่างๆครับตัวเนี้ย เปิดมาเนี่ยเป็นกลิ่นที่สว่างเป็น bright มากเลยครับเป็นกลิ่นที่อมเปรี้ยวอ่ะเป็นเปรี้ยวของความเป็น passion fruit นะครับคือเปรี้ยวของเสาวรสนะคือมันจะมี กลิ่นบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่ามันไม่ใช่เปรี้ยวแบบเปรี้ยวส้มหรือเปรี้ยวแบบ citrus เปรี้ยวมะนาวอ่ะคือเสาวรสมันจะมีกลิ่นเฉพาะของมันเหมือนกันนะครับ แล้วก็ความเป็นส้มเนี่ยในที่นี้เนี่ยส้มความเป็นส้มขมเนี่ยค่อนข้างละมุนนะครับพอมันมาอยู่ในโน้ตน้ำหอมนะส้มขมเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะคิดว่ากลิ่นมันจะมีความขมๆของเปลือกส้มของอะไรไหมเนี่ย ผมรู้สึกว่าไม่มีนะคือมันจะเป็นกลิ่นส้มที่ค่อนข้างละมุนครับค่อนข้างนวลแล้วก็ไม่ได้ดูแหลมเหมือนส้มทั่วๆไปนะ ดูสว่างดูหอมมากเลยครับคือมันเป็น fruity ที่แบบเหมือนกลิ่นของผลไม้รวมอะที่มันดูสดชื่นแต่คือตัวนี้โน้ตมันมีแค่ผลไม้แค่2ตัวก็คือตัวเสาวรสกับตัวส้มนะกลิ่นเหมือนเครื่องดื่มเลยครับเหมือนพวกน้ำผลไม้ปั่นอะน้ำผลไม้รวมปั่นอะไรประมาณนี้ เหมือนเครื่องดื่มที่เสิร์ฟเวลาเราไปทะเลไปนั่งชิลๆริมชายหาดประมาณนี้เหมือนพวกพิญญาคอลาด้าหรืออะไรประมาณนี้พานาคอตต้าไม่ใช่สิพานาคอตต้ามันน่าจะเป็นขนมเนาะน่าจะเป็นพิญญาคอลาด้าหรือกลิ่นของพวกค็อกเทลม็อกเทลอะไรประมาณนี้ครับ ที่มันมีกลิ่นผลไม้อะ มันเป็นกลิ่นของ tropical fruit นะครับเป็นผลไม้เมืองร้อนที่มีความฉ่ำความเปรี้ยวกลิ่นแบบเนี้ย ความเป็นพวกกาดีเนียหรือพวกโกโก้อะไรพวกนี้ผมไม่ได้กลิ่นเลยครับ คือกาดีเนียกับโกโก้มันเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างดูแน่นดูหนักเนาะ คือมันมีกลิ่นที่ให้ความ creamy ความออกแนวแบบ เป็นออกแนวแบบหนักๆอ่ะ คือในตัวเนี้ยไม่แทบไม่ได้กลิ่นเลยครับ จะได้กลิ่นของความเป็น fruity แบบ tropical ผลไม้เมืองร้อนซะมากกว่า เหมาะกับใส่ไปแบบ เดินชายหาดอะเดินทะเลแบบในช่วงหน้าร้อนอะครับ คือกลิ่นเนี้ยถ้าใส่หน้าร้อนจะดู fresh มากเลยอะ เป็นกลิ่นที่แบบ ไม่ได้มีความเป็น aquatic ด้วยนะ คือถ้าใครแบบอยากจะได้น้ำหอมที่ไปทะเลแล้วแบบ อาจจะเบื่อหรือแบบไม่ชอบโน้ตที่มีความเป็น aquatic อะโน้ตแบบโน้ตน้ำทะเลแบบ sea note อะตัวนี้ก็เป็นกลิ่นที่น่าสนใจเลยนะครับ คือมันเป็นกลิ่น fruity ที่ผมพยายามตามหามันมานานอะแต่มันกลับมาอยู่ในน้ำหอมที่ ค่อนข้างหายากอะนะครับ แบบตัวเนี้ยอย่างตัวเนี้ยคือค่อนข้างหายากแล้วปัจจุบันนะ ถ้ามีเนี่ยถ้าตามร้านหรือตาม เคาน์เตอร์ตามห้างถ้ามีเนี่ยมันน่าจะเป็นสินค้าที่แบบ ค้างสต็อกหรือแบบพวกเรียกว่าอะไรสินค้า slow move อะครับที่แบบนานๆจะขายออกไปได้สักทีนึงอะไรประมาณนี้ แต่กลิ่นยังหอมอยู่นะครับกลิ่นแบบ สดชื่นมากเลยคือเหมาะกับคนที่แบบชอบไปเดินทะเลเนาะอากาศร้อนๆแล้วแบบใส่เสื้อฮาวายปลดกระดุมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ใส่ขาสั้นอะไรอย่างเงี้ยได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยนะครับกลิ่นเนี้ย หอม แล้วก็กลิ่นก็ไม่ดู overpowering ไม่ดูแหลมเกินไปด้วยนะครับ ต่อมานะครับตัวที่3เนาะตัวนี้เนี่ยตัวสีชมพูนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นไซส์ใหญ่สุดเลยนะ ตัวนี้ชื่อรุ่นว่า Bvlgari Omnia Pink Sapphire นะครับตัวนี้สีชมพูเนาะ Pink Sapphire ก็คือเหมือนเป็น Sapphire แบบสีชมพูเป็นชื่อของอัญมณีนะครับ ก็ตัวนี้นะครับในข้อมูลบอกไว้ว่าเปิดตัวเมื่อปี 2018 Perfumer คนเดิมครับคือคุณอัลเบโต โมริล่านะคือคุณอัลเบโตเนี่ยเขาทำน้ำหอมหลายกลิ่นของ Bvlgari นะน่าจะเป็น Perfumer ให้กับทางแบรนด์ Bvlgari หลายกลิ่นเลยนะครับต่อมานะครับ top note เนี่ยก็มี pomelo ครับคือส้มโอนะเป็นส้มโอที่คนไทยเรารู้จักกันดีเป็นส้มโอแบบเปลือกเขียวๆอ่ะ นะต่อมาคือ pink grapefruit ครับตัวนี้เนี่ยเป็นส้มโอฝรั่งแล้วนะ ต่อมาก็จะมี pink pepper ส่วน middle note นะครับมี frangipani ก็คือเป็นดอกลีลาวดีนะครับหรือว่าดอกลั่นทมเนาะ แล้วก็มี tiare flower ครับเป็นดอกไม้ขาวชนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็มี peach แล้วก็ rose ส่วน base note นะครับตัวนี้มี musk violet vanilla woody note sandalwood แล้วก็ orris root นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นกลิ่นที่ผมรู้สึกว่าหอมอีกกลิ่นหนึ่งนะครับ คือ หอมแบบ น่าจะหอม หอมกว่าตัว Omnia ม่วงด้วยซ้ำแต่ผมก็ไม่รู้เข้าใจว่าทำไมไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่นะครับตัวนี้ เปิดมาเป็นกลิ่นของ ส้มโอนะครับ เป็นกลิ่น pomelo นะ แล้วก็จะมีความเผ็ดครับ เผ็ดจางๆของตัว pink pepper ครับ แต่ว่าเป็นเผ็ดแบบออกแนว fresh spicy นะ เป็นเผ็ดแบบโทนกลางวันนะครับ คือมันไม่ใช่แบบเผ็ดแบบ warm tone นะ คือมีความเป็น fruity ครับ บวกกับความเป็นfloral นะครับ ของตัว Tiare Flower กับตัวพวก Frangipani ประมาณนี้ คือถ้าดูจากโน้ตเนี่ย ความเป็น floral ของตัวดอกลีลาวดีกับตัว Tiare Flower ที่เป็นดอกไม้ขาวเนี่ย มันน่าจะดูหนักใช่ไหม แต่กลิ่นในที่นี้เนี่ย ไม่ได้ดูหนักเลยครับ เป็นกลิ่นที่เบาสบายอีกแล้วนะครับ เป็น fruity floral ที่ดูไม่ได้หนักดูมาแบบโน้ตกลางๆนะครับ ดูหอมหวานแล้วก็อมเปรี้ยวนะ แล้วก็ได้กลิ่นของความเป็นกุหลาบครับ เป็นออกแนวกุหลาบชมพูชมพูนะครับ นี่ก็อาจมีความเป็น woody เบาๆ บวกกับความเป็น powdery ของความเป็น orris root นะครับ กลิ่นก็จะคล้ายๆกับความเป็นไอริสนะ ตัวนี้ก็หอมนวลๆครับ นวลแบบนวลแป้ง บวกกับความเป็น fruity floral ประมาณนี้ หอมดีนะครับ ตัวนี้คือเป็นกลิ่นของผู้หญิงเลยอะ่ะ เป็นกลิ่นที่มีความเป็น feminine นะครับ คือตัวสีเขียวกับตัวสีแดงเนี่ยอาจจะพอออกแนวยูนิเซ็กซ์ได้ คือผู้ชายกับผู้หญิงก็ใช้ได้นะครับ แต่ตัวนี้ค่อนข้างจะออกไปในทางผู้หญิงเนาะ คือกลิ่นเนี่ยของตัวเนี้ย Omnia เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีความเป็น powdery ล้างท้ายนะครับ อย่างเช่นตัวสีม่วงใช่ไหมกับตัวสีชมพูนะครับ แล้วก็ ตัวสี เงินเองเนี่ย เข้าใจว่าน่าจะมีความเป็น powdery เบาๆ นิดนึงเข้ามาด้วยนะ ถ้าจำไม่ผิด character นะครับก็เหมือนกับผู้หญิงที่แบบดูอ่อนเยาว์ดูจะออกแนวแบบเรียบร้อยหน่อยละกันเนาะไม่ได้แบบดูก๋ากั่นดูอะไรอย่างเงี้ยคือใส่ไปทำงานได้นะครับ ใส่ไปเรียนได้เนาะคือใส่ในอากาศร้อนๆก็ได้นะครับ คือคอลเลกชันของ Omnia เนี่ยทั้งหมดเนี่ยที่รีวิวมาเนี่ย3ตัว ในคลิปนี้กับอีก 3 ตัวที่เคยรีวิวไปในคลิปก่อนนะคือมันเป็นกลิ่นที่เหมาะกับกลางวันทุกกลิ่นเลยครับ แล้วก็เหมาะกับอากาศร้อนอย่างบ้านเรานะครับ แล้วก็ ใส่ในทุกโอกาสก็ได้อะใส่ทำงานใส่ไปเรียนใส่ไปออกไปเที่ยวก็ได้อีกนะครับ เป็น กลิ่นที่ไม่ได้ทำร้ายใครละกันนะครับ แล้วก็เหมาะกับเมืองไทยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Bvlgari Omnia Part 2นะครับในวันนี้นะทั้งตัวสีแดงสีเขียวสีชมพูนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับคือยังมีอีก 2 ตัวที่ผมอยากจะได้ก็คือตัวสีเหลืองนะครับ ตัว Citrine เนาะกับตัวสีส้มครับ ชื่อ Indian Granade นะ ก็คือถ้ามีเนี่ยก็ จะตามมารีวิวทีหลังละกันนะครับ อีก 2 ตัวนะก็คือที่จริงเนี่ยทั้งหมดเนี่ยในคอลเลกชันเขาเนี่ยทั้งเซตเลยอ่ะมีอยู่ 10 กลิ่นนะครับ แต่อีก 2 กลิ่นที่เหลือเนี่ย คือน่าจะหายากมากๆแล้ว หรือว่าอาจจะ discon ไปแล้วคือผมไม่เคยเจอเลยนะครับ คือ ยังเหลืออีก 2 ตัวนะครับ ก็คือสีส้มกับสีเหลือง ถ้ามีเนี่ยก็จะครบ 8 กลิ่นนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็คงขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ ส่วนคุณผู้ชมท่านไหนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องของผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
Omnia Coral. Bvlgari. Omnia Paraiba. The new fragrance for women. Bvlgari.
How can you teach me? You can't even reach me. Just girls having fun. We're maniacs. They're my number one. We're maniacs. Just girls having fun. We're maniacs. They're my number one. We're maniacs. And this is how we do it.